สิวสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซุปเปอร์นะครับ หลังจากที่เคยลงไปแล้วหลายคลิปเนี้ยแต่ว่าคลิปนี้เคยลงไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อแต่ว่า มันคือแอปเมื่อก่อนนะ ซึ่งมันคือแอป ผมก็เลยต้องใช้แอปถ่ายวิดีโอใหม่ครับ ใช่เพราะว่าใช้อันเก่ามันไม่ได้ครับ มันมีผมจะเลือกมันมีโหมดหนึ่งกับโหมดสอง คือโหมดเลือกตัวละครนะครับแล้วก็โหมด โหมดสองคือให้เราเลือกตัวละครครับเฮ้ยทุกคนมีสินคาร่าด้วย อยากได้สินคาร่า แล้วเรามาเล่นโหมด หนึ่งกันก่อน มันจะมีให้เราเลือกตัวละครตัวไหนก็ได้ครับบางตัวก็เป็นฮีโร่บางตัวก็เป็นนักมวยปล้ำครับ เป็นได้ทุกอย่างเลย ว้าว แบ็คแมนไม่ชมไม่เอาดีกว่านะ ผมว่าตัวเด่นๆที่ผมชอบเนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวเลยครับ ซึ่งตัวเดียวที่ผมชอบนะ ซีน่า ถึงแล้วครับมา ซีน่าเล่นนะ เดี๋ยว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  เหมือนพวกเราจะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องผมต้องอ่านอะ ร้อยมันพูดเสร็จก่อนนะว่าเราว่ามันพูดอะไร เฮ้ยมันถึงก็มีจรวดเลยว่ะ นอนก่อนแล้วก็ เฮ้ยทุกคน พูดทุกคนดูตรงทีวีดิ เห็นไหมทุกคนเนี่ย ทีวีนะ มันแปลกๆแฮะ เดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อนนะมีทิ้งศอกด้วยฮะ ดูดูฮะโอ้โห เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวเราขโมย ขโมยนี่ก่อนนะจริงๆผมเคยเล่นอ่ะเอา เหี้ย หนึ่ง ไปกับครูไม่ละมาดีมาดีเอ้ยมาจับสู้เพชรเอ้ยของแกคือในการ power bomb เออหนีหนี นี่ บินไปแล้วโอ้โห ถ้าเรากดตัวสีเหลืองอะประมาณสองครั้งฮะมันก็จะบินให้เราอะ เราออกมาข้างนอกให้มีมาบ่อยๆไอ้เหี้ย เออ เดี๋ยวเรามาต่อยกับไอ้พวกนี้กันดีกว่าฮะ นางตีไอ้เหี้ยไม่นอนเออ เออเออ ตีฮะตีให้ราบคาบฮะ จนกว่าหัวมันจะขาด อย่าย้ำฮะ ผมตีให้หมดอะ ว่าจะใครผมก็ตีอะเอาเอาบูทบูทอย่าครับบูทบูทบูทเราบูทแม่งแย่งของผมอะเฮ้ยจักรยานจักรยานคีบเลย ซึ่ง ไอ้เตี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราพักเบรกโฆษณาดีกว่าฮะ โฆษณามาเข้ามาป่วนเวลาเราเล่นตลอดนะเพราะผมลืมปิดเน็ตไอ้ ดูดตอนนี้โฆษณามันก็ออกไปแล้วฮะ มาดีบาดีบาดี บาดีบาดูบาดูชิกาโตกาโตโก แมวบินมาทำไม จริงๆผมชำนาญเกมนี้นะฮะ เฮ้ยเกม ไอ้เหี้ย เอ้า เฮ้ยนี่มวยปล้ำตำนาน เฮ้ย อะไร เฮ้ยแบ็คแมนพูดว่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องแบ็คแมนจะสูบบุหรี่เหรอ การสูบบุหรี่มันไม่ดีนะทุกคน นี่เป็นเกมเฉยๆนะ เอาเอาเอามา โอ้ยเข้ามาป่วนเฮีย เฮียเอาเข้ามาซัดกูเฉยเลยเอาเอาเข้ามาซัดกูเฮียมันเข้ามาซัดกูเลยมาดิไอ้เหี้ยแม่งเอาเฮือสแลมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งอ่ะ เดี๋ยวกูจ่ายเป็นจอซีหน้าละ มึงกระทืบกูนะใช่ไหมเดี๋ยวมึงโดนกับกู มึงโดนกูนะเขาบอกแปลงมั่วๆ ซีหน้ากูกูแปลงร่างซีหน้าไอ้เหี้ย กูแปลงร่างซีหน้าตอนปล้ำละ ซึ่งปัจจุบันจอซีน่าฮะได้กลายเป็น ได้บได้กลายเป็นนี่นี่นะฮะได้กลายเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวเหมือนบาริสต้ากับเดอะร็อกนะฮะ อย่ามาซีเรียสนะ บางทีเขาก็กลับมาปล้ำเลยซีน่า เขาไม่ได้หายไปในจากองค์การหรอกเหมือนเดอะร็อกอะยังไม่หายเลย จะกลับมาเวลาว่างๆฮะ เฮ้ยทุกคน ปืน ปืน ฟิว อาร์ พี จี แม็กแมนเหรอแม็กแมนเหรอเฮ้ยเฮ้ยน้ำมวยปล้ำตำนานนี่หว่าเนี่ย เอา เอาปืนไปเฉยเลย เอ้ยเอ้ยนี่นี่ หนีหนีหนี เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นบล็อกฮะบล็อกเลนเนอร์ฮะ ไอ้บล็อก เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปจัดการไอ้บล็อกฮะ ตูของผมเลย ผมอยากฆ่ามัน เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปฆ่าบล็อกกันฮะ บล็อกเมื่อกี้ผมบล็อก บล็อกหายฮะ บล็อกเล็ก เฮ้ยซูเปอร์แมน ลงมายังสวยงาม ฉันจะไปแตะขอบฟ้า เราแปลงร่างเป็นสีหน้าปกติดีกว่าฮะ และมันก็พูดนะ <laughs> ปวดตีนมาก เดี๋ยวเราไปตรงสนามบินกันดีกว่าเฮ้ย ปืนเลเซอร์ไอ้เหี้ยปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ เนาะขอรับ อาร์ พี จี โอ้ยทีเดียวแม่งกระเด็นไปถึงนู่นเลย อะไรอ่ะ มึงจะพูดมากไปไหนฮะ มีเสียงกบด้วยท่านผู้ชม เห็นไหมกบกบนะ เมียว อ๋อ อ๋อ ใส่จิ๊กซอก โอเคอะร่วมมือกันเหรอ เอาผมอยู่ดีกลายเป็นเพื่อนกันเฉยฮะ โอเคเราเป็นเพื่อนกันฮะแต่กูจะไม่ไปด้วย เดี๋ยวมันจะตัดหัวมัน หลับให้สบายอะไร อ้าวมีคนตามตัวกูแล้วมีคนตามตัวกูแล้ว แบ็คโกมึงอย่าไอ้แบ็คโกเยี่ยเยี่ยเยี่ยมึงตาม กูจะไปแตะคอ โอ้ยนะ กูเกลียดนะ โอเคฮะเรามาถึงตอนนี้นะฮะที่เราโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โหในชีวิตเจ็บกูอยากฆ่าตัวเองตาย เออกูมีพลังอยู่แล้วนี่ว่ะ แต่เราเป็นสีหน้า โอ้โหโดน ถ้ามึงโดนถ้ามึงโดนซิกวันนายเข้าไปมึงโดนแน่ เฮียแม่งแม่งแม่งแถวนี้แม่งเถื่อนวะ อาร์ พี จี มีคนอยากกินเม็ดไหม อืม ถ้าเราไปถึงข้างบนเราจะจบคลิปฮะแต่ตอนนี้ผมขอฆ่าคนจะสักคนก่อนไอรอนแมนว่ะ อย่าเข้ามาซัดกูนะ อะไร เราอยู่ที่ทะเลนะ อือ อืออือ อือเอาตาย หนีก่อน เฮ้ยเรามาอยู่ด่านฟ้า ฉันจะไปแตะขอบฟ้า ขึ้นขบวนไป กระโดดขึ้นมาอัด อุ้ยกระเด็นเลย เขาจิ้มกู จิ้มกูเฉย เย้ กลายเป็นจอห์นซีโร่ดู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  เนี่ยครับกูไม่เกี่ยวนะครับอย่าแปลงร่างแล้ว เอาเอา มึงเจอค่าเอเอกู มึงเจอค่าเอเอกู คลิปนี้มีคำหยาบฮะ อย่าเข้า เฮ้ย กูไม่รู้ว่าหมัดเดอะฮักแม่งแรงขนาดไหนเฮีย โอ้ โอ้แม่งก็มาลุมกูเกี่ยวเหี้ยอะไร มันเจอท่าเอเอกู ชนฮะ โอเค เออแก้ได้แก้ได้ เออ ไอ้เหี้ยไม่งลงตีมันเต็มเลย โอ้ยเหี้ยมืนมืนมันเข้ามามันจะจ้องจะเล่นกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย เหี้ยผมตาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ๋อผมยังไม่ตายนี่หว่า เอา พูดตลอดเลยนะตัวละครเนี่ย โอ้ ไม่คิดแดกกูหรอก เอ้าโฆษณาโอ้ยโอ เคฮะเรา ผ่านมาแล้ว เราไม่มีวันตายฮะ โอ้ยพูดอะไรต่อที่กูเล่นเนี่ยเฮ้ยโฮแกนทุกคน มึงพูดเชี่ยอะไร กูกำลังจะใช้ อาร์ เอ เอ มึงก็มากวนกู ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหพับซูเพกเหี้ยไม่ลุกเอ้าไม่ลุกคุณผู้ชมของโฮแกนฮะ เจอของโฮแกนเอ้าลงมาอีกทีนึงโอ้โหย เร็วๆลุกสิ มันจะเข้ามากระทืบกู ทุกคนไดโนเสาร์เอาไม่ใช่ ของโฮแกนนะผู้ชมของโฮแกน ถ้าเราใช้ท่า เอ เอ มันจะได้หรอ เชื่อไหม อีชา ซูเพก นี่หักหักให้แม่งตายไปเลยโอ้โหแม่งแก้ได้เฮือ โอ้ย โอ้ถังดับเพลิงเอาเฮีย หลับก่อนฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาจบคลิปฮะ จัดการ เขามาเตะอาจารย์แดง โอ้ย บ๊ายบายท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ